สนามรบที่ 4 ของเตียวเอ็กเต็ก
Liu Bei and Zhang Fei succeeded in putting down the traitor Yuan Shu,
มา เล่าปี่ และเตียวหุยกำจัดผู้ทรยศอ้วนสุดได้สำเร็จ
but Cao Cao secretly plotted to eliminate Liu Bei.
แต่โจโฉก็ แอบซ้อนแผนเพื่อที่จะ จัดการเล่า
Beating back Cao Cao's assassins,
ปี่ หลังจาก กำจัด มือสังหาร
Liu Bei and Zhang Fei escaped safely to Jing Province with their soldiers in tow.
ของโจโฉได้ แล้ว เล่าปี่และเตียวหุ ย ก็ได้หลบหนีไปที่มณฑลจิ้น
Afterwards, Liu Bei improved his reputation in Jing
หลังจากนั้นเล่า ปี่
and was even reunited with Guan Yu.
ได้เป็น ที่เคารพรักในเมือง
However, Cao Cao was leading his massive army there to destroy Liu Bei.
และกวนอู่ ก็ได้กลับมา อีกครั้ง อย่างไร เสีย โจโฉ ได้เคลื่อนทัพขนาดใหญ่ของเขา
Once again, Liu Bei continued his flight,
มาเพื่อทำลายเล่าปี่
bringing along the commoners and soldiers that he feared.
เป็น อีกครั้งที่เล่าปี่จะต้องหนีต่อไปพร้อมกับประชาชนและเหล่าทหารที่เคารพเขา เข้าสู่ช่วงกัดจีน เข้าสู่ช่วงคัดซีน <laughs> ท่านทอท่านทอ
Brother, how long are we gonna have to run from those chasing us?
พี่ชาย เราจะต้องหนี จากการตามล่าอีกนานแค่ไหน
Actually, Zhang Fei,
ใจเย็นเตียวหุย
I wouldn't define it as running away.
นี่มันไม่ใช่การหนีของเรา
Zhuge Liang has an excellent plan.
จูกัดเหลียง วางแผนไว้แล้ว
Join the Sun family.
เราต้องเข้าร่วม กับตระกูลซุนเพราะฉะนั้น
To do so, we must cross the Changjiang River.
เราจึงต้องรีบข้ามแม่น้ำฮวง โห
Besides which, I must avoid involving these commoners
นอกจากนั้น แล้ว ข้าก็ไม่อยากให้ชาวบ้าน
who have placed their trust in me.
เดือดร้อน เพราะข้าด้วย เอ้ยใจ
Just can't stand it. I refuse to continue showing the enemy my back.
ข้าจะ เริ่มเบื่อแล้ว นะเนี่ย ข้าไม่อยากให้ศัตรูเห็นแผ่นหลัง ข้าอีกแล้ว
Go across the river. I'll make sure that no one prevents you from getting there.
ท่านข้ามแม่น้ำไปก่อนเลย เดี๋ยวข้าสกัดไว้ เอง
I'm telling you there is no purpose in fighting at this time.
หยุดก่อน เตียวหุย ศึกครั้งนี้ ไม่มีความหมาย
Who cares about a purpose? The only thing that matters is that I refuse to run away from a fight.
ใครสนล่ะ ข้าไม่อยาก หนีอีกต่อไปแล้ว
Worry about the enemy, not me.
ข้าจะไปซัดพวกมัน
Thinking about a good fight's
เพื่อมันจะทำให้ ข้าอารมณ์ดีขึ้นบ้าง
my mood.
เอ๊ไปแล้ว <laughs> เลือดร้อน ชุดที่หนึ่ง ภารกิจไม่ยากครับจัดการศัตรู300 คน ช่วยชาวบ้านให้ได้2 จุด อันที่3ช่วยชาวบ้านทั้งหมดเลย ไปลุย ไอจะผ่านไหมเนี่ย แต่ก็น่าจะผ่านแบบนี้มันไม่ยากเท่าไหร่ สำหรับเตียวหุยนะ โอเค นี่สะพานเตียงปันเกี้ยว ไปเลย
Shake off this pursuit. Hurry to the docks at once.
<laughs> ซึ่งฉากนี้เตียวหุยจะเป็นคนเฝ้าสะพาน แต่ในภาค6แม่งไม่ต้องเฝ้าสะพาน <laughs> เอาใครมาเฝ้าก็ไม่รู้ แกไปเก็บใจการไป
Lord Liu Bei, take us with you!
ไปรีบไปช่วยชาวบ้านแล้ว
To follow
จุดที่ 1
see a new world.
ไปเลย <laughs> จริงๆไม่ต้องทำ
Yes, come with us on our journey.
ภารกิจก็ได้นะ
Those who can fight protect those who cannot.
ภารกิจมันเป็นแค่การ เพิ่ม EXP ของตัวละคร ให้ครบเลเวล50ไง ถ้าเลเวลตัวละครเต็มแล้วก็ไม่จำเป็น แต่ผมอยากทำ โดน จ้า ฮึบ เรียบร้อยไปหนึ่งตัว แกรีบไปเลย จุดที่สอง มา ไม่ใช่จุดที่สองดิจัดการ ศัตรูตัวที่สอง อ้นเย้ไม่ติดน้ำแข็งไม่เป็นไร ย่อ เย้เนี่ยติดน้ำแข็ง ป๊าบป๊าบกวาดกวาดกวาดให้หมด ย่อโอ้ยตัวนี้อึดเว้ยเรียบร้อยจ้า เก๋ไปตรงกลางแผนที่ ให้ด่วนเลย ไม่ได้ไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวไอ้พวกนี้มันจะดัก ตีชาวบ้านไง เดี๋ยวเราจะซวย <laughs> ชาวบ้านจะตายเอา อ่ะ ฮึบโอ้โหด่านนี้แข่งกับเวลา เฮ้ยจ้า ฮึบ จ้า ครึ่งหลอด อีกนิดติดแฟลชดิวะ เรียบร้อย ฮ่าฮ่าคิดติคอ บึ้ม
Amazing! We will have to display our strength as well.
เฮ้ย หมาดัน แกแล้วก็ตรงนี้จุดหนึ่ง ชนเอาติดน้ำแข็งเสร็จ ฟาด เฮ้ยจ้า เอ้ย โอ้ย เออแม่งโดนจิ้ม จ้า ปุ๊บ เฮ้ยโอ้โหมัน musou โอ้ยเตียวขับมาจนได้ จ้า ก็มาดิวะ เฮ้ย บึ้ม เอาเว้ยรีบขึ้นมาโอ้ยโดนตอด เอื้อ เอากูลืมแม่งเตียวขับอยู่ปะทะคารมกันดิ ดันลงไป ห่วงชาวบ้านมากจัด <laughs> จะลืมศัตรูโอ้ เฮ้ยกูเลยครึ่งหลอดแล้วนะเนี่ย ย่อเรียบร้อยจ้าบึ้ม ฮ่า โป๊ะเข้าไปโอเค เฮ้ยขึ้นมาดิวะ ไปเว้ยข้างล่างข้างล่าง
An impressive feat.
ให้ไวเลย
I will have to adapt my tactics to keep up.
ทิ้งไว้ นานมิเป็นผลดีต่อเราแน่ ไอ้ป้อมนี้ไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยเคลียร์ ไปช่วยชาวบ้านก่อน ยังไงก็ต้องกลับมาเคลียร์อยู่แล้ว เล่นด่านนี้ทุกครั้งรูปแบบการเล่นไม่เหมือนกันสักครั้งเลย <laughs> มันแล้วแต่ดวงนะ เฮ้เข้ามาแล้ว เฮ้ย ครึ่งหลอด เรียบร้อยจ้าเก๋ไปหนีกัน ไปเลย <laughs> เมื่อกี้เห็นอานม้าแต่ไม่เก็บ
Just a little bit farther.
<laughs>
We're almost there.
เก๋ไป มา
My lord,
ยึดทรัพย์ซะ
enemy reinforcements are approaching.
โอ้ศัตรูกำลัง จะมีทัพเสริมมา ย่อ โอ้ยโดนตอด เอาซิ เฮ้ยเรียบร้อย50กว่าตัวไม่ถึงแล้ว จ้า20ตัว ไม่ถึงอีก ปึ๊บเอ้ยจ้า เฮีย เรียบร้อยจ้าโอเคชาวบ้านอยู่รอดปลอดภัยเหลืออีก2จุดเท่านั้น ข้างบน
Warrior indeed.
<laughs> ให้ไวเลยให้ไวเลย ด่านนี้มาแล้วแต่ดวงเว้ย
My lord, enemy reinforcements are approaching.
มาแล้วมาแล้ว โอเค มา เอาแม่นๆ
Lord Liu Bei will take us with you.
เอ้ย ไม่โดน เอาบล็อกบล็อกทำไม จ้อเรียบร้อยติดน้ำแข็ง ภาคนี้ถ้าน้ำแข็งโอพีสุดแล้ว แห หัวแหหัว ใจเย็นใจเย็นแหหัว โอ้ยอย่าลนอย่าลนบอกตัวเอง
That's another notch for my blade.
โอเค จุดสุดท้าย จุดสุดท้ายไม่ต้องกลัวเพราะว่า ชาวบ้านมันวิ่งหนีอยู่ตลอดเวลา <laughs> แม่ทัพฝ่ายศัตรูก็ไล่ตีไปเถอะ โอเคจุดนี้จะเป็นจุดสุดท้ายที่ผมจะมาช่วย โอเคมา โป๊ะเข้าไปเอาบล็อกเหรออ้ยโดนสวน โดนโป๊ะจ้า เอาซิ เฮือ ฟิตเฮ้ยแฟต <laughs> เรียบร้อยจ้าอ้าวได้หัวชิงว่าเฮ้ย เอ้ยจะ300ตัวแล้วนี่หว่า
Reinforcements have arrived.
โอเคไป คราวนี้เราก็หนีลงใต้ ไปที่ท่าเรือ กวนอูรออยู่ที่นั่น
Such a display will boost the morale of our
วิ่งยาวเลยคราวนี้ <laughs> ชาวบ้านไม่ต้องเป็นห่วงแล้วสบายแล้วคราวนี้ แย่ มา ไม่ต้องห่วงครับถ้าเราเล่นเป็นเตียวหุยมันจะไม่มีฉากเตียวหุยเฝ้าสะพานเนี่ยดูดิมันเอาใครมาเฝ้าสะพานก็ไม่ยุ <laughs> แก แต่เราก็ยังไว้วางใจไม่ได้เพราะชาวบ้านอาจจะถูกตีตายได้ทุกเมื่อ เพราะมันอยู่ตรงศัตรู <laughs> มันวิ่งหนีไปก็โดนศัตรูดัก เอ้ยเข้ามาแล้ว
Fight me now for glory!
เฮ้ย จ้าเอาบล็อกอีก เข้าไหมโอเคเข้า ย่อ ย่อโอ้ไม่โดนเลย โอ้มันลุมมาตุ้มจังวะ โอเคเรียบร้อยจ้า
For my blade.
ไปแห่หัวรออยู่ข้างล่าง โหเราปีนี้ก็วิ่งนำเหลือเกิน
This base must not be allowed to fall. Send for reinforcements immediately.
แห่มา เฮ้ย จ้า
I have come for your head.
ฮึบ จ้า ฮึบปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเค เอาซิอ่ะ <laughs> ไม่ทัน อู้โดนสวน เฮ้ยจ้า ไอ เฮีย ไม่ได้ปล่อยไว้พวกนี้ปล่อยพวกนี้ไว้ไม่ได้
So you will face me.
เดี๋ยวมันตีเราเดี๋ยวมันตอดเราถ้าเราไปจัดการแห่หัวนะ โอเค มา หัวจิ๋ง <laughs> เปิดไปเลย โอ้โหแจกจังเลย ตอนกูมีเยอะนี่แจกจังเลย เฮ้ยจ้า เอาบล็อกเหรอ นี่300ตัว ผ่านไหม จ้า เฮียผ่าน เย้ ไป ต่อไปก็ยึดค่ายใหญ่ มาประตูเร็ว นะฮะ มีฐานฝ่ายเราช่วยไว้สบาย เย้เรียบร้อยต่อไปก็เคลียร์ป้อมนี้ซะ เฮ้ย95ไม่ถึงแล้ว เอื้อ จ่อ เอาเซ ฮ่าฮ่าตัวเลขลดลงเรื่อยๆ เอาว่าไงไอ้หัวหน้ายาม อ้าวตีทีเดียวตายเลย <laughs> หัวจริงมันก็แจกโอ้โหมาแจกตอนที่ฆ่าได้หมดได้ครบหมดแล้วอะอะไรกันนี่ แกไป เย้ต่อไปก็ยึดป้อมอีก2ป้อม
Reinforcements are approaching.
เฮ้ยศัตรูกำลังจะโผล่มาแล้วคราวนี้น่าจะเป็นโจโฉแน่ๆมันต้องใช่อยู่แล้ว <laughs> แกรีบยึดเลย โจโฉ จะได้บุกมายากขึ้น ย่อ แก ไม่น่ามีปัญหาอะไรแล้วมั้ง ภารกิจน่าจะผ่านหมด จ้า ห้า ย่อ ฮึบ ซุ่มซุ่มซุ่ม เฮ้ย เอ๊ะ จ้า ฮึบ เอ๊60ตัว เฮ้ย โอ้โหยังโดนอีกเหรอย่อโอเคได้แล้วไปรีบไปป้อมที่2ไอ้ตรงนี้แจกันยังไม่เก็บ อ้าวมันโผล่มาแล้ว เฮ้ย เอาไอ้ค่ายนี้เป็นของมันอยู่เลย มันจะทะลวงไปได้ไหมเนี่ย ฮึบโอ้ย
An impressive feat.
จ้า เอ๊ะอีกนิด
I will have to adapt my tactics to keep up.
เอามีแม่ทัพเข้ามาเฮ้ยอะไรใครโจโฉลงมาดิลงมาดิข้าตีเจ้าไม่ลง เอามันขี่ม้าดำ ซึ่งผมยังไม่เคยมีเลยม้าดำนะหายากมาก จ้า จ้า เฮือ บึ้ม เอาเข้าไป ย่อ มาซิจะไปไหน เอ้ยแม่ทัพไหล เฮ้ย เอายังไงเนี่ย เอาผ่าน อ๋อโอเค อุ้ยเกือบไปแล้ว การหลบหนีของเราถือเป็นชัยชนะอย่างหนึ่งทำดีมากทุกคนโอ้ยนึกว่าจะไม่ผ่าน โอเคจบ แม่ ผ่านหมดด้วยภารกิจ เยี่ยม เล่นไปกี่นาทีวะเนี่ย9 นาที55 วิ โอเคโอ้โห ก็ด่านนี้ก็เล่นไปกี่รอบอะรอบนี้เป็นรอบที่3 <laughs> รอบที่3ถึงจะผ่านอะ โอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า